คลิปนี้เรามาดู เส้นบายพาสอำเภอหล่มสัก ปกติหล่มสักก็จะเข้าไปตรงๆนะครับ เราก็จะเจอ สภาพตัวเมืองที่ เจริญใหญ่แล้วก็แออัดนะครับ ดังนั้นจึงมีจึงมีการทำ เส้นบายพาสตรงนี้นะครับ เส้นบายพาสนี้ก็ไปพิษณุโลกได้นะครับ หรือไปจังหวัดเลยก็ได้นะครับ เส้น ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะเริ่มจาก แยก โคกหนองม่วง ตรงนี้จะมีโรงแรมใหญ่อยู่นะครับ ก็มีร้าน เอส อาร์ Supermart ก็เป็นสี่เลนครับ บายพาสนี้ก็เป็นสี่เลนนะครับ สายพาสอำเภอนะครับ จริงๆหล่มสักก็เป็นจังหวัดได้นะครับ ตัวเมืองเบ้อเริ่มเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นบายพาส ของอำเภอหล่มสักนะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะ ขึ้นไปเขาค้อ ทางแคมป์สนได้ไปพิษณุโลกได้ ข้างหน้านี่นะครับ นี่เป็นโรงเรียนใหญ่โรงเรียนหนึ่ง ชื่อโรงเรียน กาญจนาภิเษก วิทยาลัยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ถ้าเราไม่มีธุระจำเป็นในอำเภอตัวเมืองหล่มสักนะครับ เราใช้บายพาสดีกว่าครับ สะดวกสบายรถไม่ติด ขับมาเรื่อยนะครับก็จะมาเจอสี่แยกใหญ่ข้างหน้า ซ้ายขึ้นเขาค้อแคมป์สน ไปพิษณุโลก ไปภาคเหนือได้ นี่ก็เรียกว่าสี่แยกอาเซียนซ้ายไปเมียนมาตรงไปลาวขวาไปเวียดนาม แหม ตั้งชื่อแล้ว สี่แยกอาเซียน ตัวนี้แหละครับที่เป็นบายพาส เส้นหมายเลขสิบสองนะครับซ้ายไปที่โลกสิบสอง ตรงไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดจะไปจังหวัดเลย เราข้ามสี่แยกมาแล้วนะครับ ไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดก็เป็นบายพาสอยู่นะครับ อันนี้จะไปลมเก่าลมเก่าก็สิบแปดกิโล ด่านซ้ายหกสิบเก้า นี่บ้านล่องเชือก บายพาสก็ผ่านบ้านล่องเชือก สี่เลนหมดแล้วครับบายพาสตรงนี้นะครับ คนที่จะไปจังหวัดเลยก็ไม่ต้องเข้าหล่มสักครับ ออกบายพาสมาเลยครับ เรียบมากครับ โอ้สุดยอดไฟ ระบบไฟดีระบบถนนดีครับเส้นนี้บายพาสเส้นนี้ นี่บ้านน้ำก้อฝายน้ำก้อน้ำชุนนะครับ ใครที่เคย ได้ยินข่าวเรื่องเขื่อนแตกแถวน้ำก้อน้ำชุนก็แถวนี้แหละครับ ก็มาเจอสี่แยกไฟแดง น้ำก้อไทย ขับมาก็จะแยก ซ้ายขึ้นภูทับเบิกขวาเข้าหล่มสัก ตรงไปหล่มเก่า แยกน้ำก้อฝาย แยกนี้ขึ้นภูทับเบิกนะครับเห็นภูทับเบิกข้างบนไหมครับ วันนี้ฟ้าอาจจะหลัวหน่อยนะครับ เห็นไม่ชัด ตรงนี้ก็มีการเลี้ยงควายครับตัวนี้ ตอนนี้เป็นร้านอาหารแล้ว เลี้ยงควายด้วยทำร้านอาหารด้วย ก็ขับมาเรื่อยครับอ๋อ เป็นบายพาสที่มีเสียแล้วขับสบาย ทางเรียบ ไม่ต้องเข้าตัวเมืองหล่มสักนะครับ มานี่เลย บายพาสหล่มสักเลย นี่ครับ ขับรถฟินครับเส้นนี้ ถนนดีถนนเรียบ ป้ายสัญญาณจราจรดี นี่มีรามคำแหง จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ อยู่บายพาสตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ทำนาครับทำนาทำ ผักทำหอมทำกระเทียม นี่บ้านบึงใต้อยู่ด้านขวา ตรงไปก็ไปภูเรือนะครับ ขวาก็ยังไปหล่มสักเหมือนเดิม ตรงไปก็ไปเลยอ่าหล่มเก่าแล้วก็จังหวัดเลย นี่แยกบ้านบึงนะครับ ตรงนี้ก็ทำไร่ข้าวโพด สวนยา วิวสวยครับตรงนี้ ขับมาเลยก็ถนนเรียบครับถนนดีมาก ชมบ่อยครับเส้นนี้ ใช้เวลาประมาณสักสิบไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ จากทางเข้า อำเภอหล่มสักนะครับก่อนทางเข้าอำเภอหล่มสักนะครับออกมา จนถึงอำเภอหล่มเก่าเลยครับ เส้นบายพาสตัวนี้ก็ อำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดี บายพาสได้จริงๆนะครับ ถ้าเราขับประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลาประมาณสิบ เอ็ดนาทีเยอะ ผ่านมา เข้าหล่มเก่าเลยครับไม่ผ่านหล่มสักนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางบายพาสที่ แนะนำให้ใช้นะครับ ประหยัดเวลา ที่สำคัญคือขับสบายสี่เลน นี่นะครับ เราก็จะมาเจอสามแยกตรงนี้นะครับ ขวาไปหล่มสักซ้ายไปหล่มเก่าครับจังหวัดเลย เลยแยกบายพาสตรงหน้านี้ก็เป็นปั๊มปตทอยู่ด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเข้าสู่ ทางเข้าตัวเมืองหล่มเก่า ก็สรุปว่า เส้นบายพาสหล่มสักมาหล่มเก่าเพื่อจะไปด่านซ้ายเนี่ย มีความสะดวกเป็นสี่เลนถนนดีแล้วก็ ประหยัดเวลาได้ถ้า ใครไม่มีธุระในตัวอำเภอหล่มสักก็ใช้เส้นนี้ได้เลยครับ จบคลิป ของเส้นบายพาส หล่มสักแค่นี้ครับ